เพิ่นให้ไหว้พระนำด้วยนะ อันนี้วิว ภูวโนรม สวยไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปตรงพญานาคค่ะ
แม่พญานาค
เดี๋ยวเราไปตรงที่เขาถ่ายมิวสิกกัน
นี่อะไรพวกมัน
เออ อุ้ยสวยมากเลย
มโนร่มเขาน่ะบ่
นั่นแหละ นั่นแหละ เออนะ
ซูมดูสิ
ยังไม่ทางไหน พี่ลงพี่ได้ดูทาง
นี่ค่ะ สวยเนาะ
สวย
ว้าว ไกลๆครับมีไกล
นี่ไงเราเห็นเมืองด้วย
ฮะ
เมืองไหนเอ่ย
ประเทศ
ระวังเด้ออันใดอย่าปีนเด้อลูก
ประเทศลาวไม่สีอยู่ฝั่ง
ประเทศได้สิ
ฝั่งไหน
ฟังนั่นก็
ที่นู่นเหรอ
อย่างมันก็เป็นน้ำดำได้
บ่ฮู้ ต้นไม้
เมฆก็
เมฆเมฆ
ก็ไม่นี่ดีเมฆนี่แม่บังแม่ลงไปพอดี
จะมีอีกชั้นไปเลยไปเฮา
ไปเข้าขึ้น
ไปบ่เฮาไป ไปชั้นข้างบนมีพระปะ ไปกันเลยปะ หมูครับหมูหมูหันหน้ามาหมู หมูหมูหมู
เดี๋ยวถามกูไกลกัน
อันนี้ลิง ลิงกักกัก อันนี้ยังทำไม่เสร็จ ยังทำไม่เสร็จนะคะสี่ชั้น ไปกันเลย
มันก็จริงเนาะ อยากตัดดารา แค่แห้งเย็นเนาะกินเนาะ
รอพี่อ้วนก่อน มาอะไรยัง
มาแล้วมา
ไม่พระใหญ่ชมวิวด้านนอกครับ
ก็ได้
นั่นเดี๋ยว
เอายังมีข้างนอกอีกเลย
บอกเขาด้วยเอาดอกไม้บอก เอาดอกไม้แม่ ไปไหว้ซื้อก็ได้ดอก
ฮะ
ไปไหว้ซื้อก็ได้ดอก เอาอยู่บ่ดอกไม้
บ่เอาลงไปไม่ไปไหว
ไปกันค่ะเดี๋ยวเพิ่นเอามาแล้วแม่
ฮะ
เอาบ่
เอา
เดี๋ยวแม่เอาดอกไม้
กี่รอบ
จ้าก็นี่
กันมาถืออันนี้ให้แม่นะ
ไม่กินนะ
มาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเอาดอกไม้กันค่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอา แม่เขาก็ไปที นี่ นี่พอ แม่
อันดากันแล้วเหรอบ่เอา
อันดา ก็ไก่ไอ้นั่งนี่ซี
เอาไม่จินถือ
แป๊บหนึ่งครับ
จะไปหาพวกไก่
ครับครับ
จักอัน
ไปนะครับ อันนี้นะคะ อันนี้ลูก
พอ
ขอบคุณครับ
เอาให้พ่อไก่ด้วยค่ะให้พี่กันด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่กันเอา
ไหนเอามา ไป
ก็แต่
ไปครับคุณ
ไปไปไปไหว
ไปเลยค่ะไปกันเลยพุระวิว
ออกไป
ไปที่นู่นสะพานมิตรภาพไทยลาวเห็นหรือเปล่า
เห็นหรือเปล่านู่น
กูเห็นแล้ว
ไปลูก
ตรงนี้เป็นเมืองอะไรนะ
แม่พ่อไปใส่ ไปเลยค่ะเห็นไหม อันนี้ภูวโนรม จังหวัดมุกดาหารนะคะ อันนี้คือชมวิวทิวทัศน์ ผู้คนมาไหว้พระ อันนี้ มองเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ อันนี้อันนี้สวยงามมาก แล้วเดี๋ยวเรา จะไปที่ลานพญานาค ชื่อเพลงภูวโนรมตมใจ อันนี้คือพระใหญ่ <laughs> มองไม่เห็น อันนี้นะคะ โอ้โห
ใหญ่มาก
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ ดูผู้คนกำลังสร้างยังไม่เสร็จ
ได้ถ่ายรูปให้อีก ถ่ายไปสวยนะ ไปทางหมุนกัน ใส่ใส่เดี๋ยวลองก่อนกัน เอามา
ไก่ กัน มาถ่ายมาไหว้พระก็ลูก
กล้องมานี่กล้อง แงนกล้อง พับหัวมันลงอีก อีพักหัวมันเห็นไหม แงนแงนเออ
ไปลูกไปไหว้พระไป
เออ เอาเอาเดียวกล้องเดียวข้างหน้านะ ทิ้งไปกับน้องกันนะจะภาพ
ถือให้บ้าง
ไปยืนน้ำน้อง
เดินมาถือให้ ไปแล้ว ค่ะ เห็น โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ